หนึ่งเหตุผลของหนุ่มฝรั่งนะคะ ที่ทำไมคุยอยู่แล้วเขาก็หายไป ข้อแรกเลยไม่สบายใจในการคุยกับคุณต่อ เขาจึงเลือกที่จะเงียบหายไป ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะถามเยอะ ถามเยอะแล้วทีเนี้ยในการสนทนาหรือการคุยมันทำให้เกิดเป็นเรื่องแบบมันอึดอัด มันซีเรียส มันดูจริงจัง คือเราเข้าใจแหละว่าทุกคนต้องการความจริงจังในความสัมพันธ์ แต่ถ้าเราถามเหมือนสมัครงานนะทุกคนเข้าใจไหม ถามยิงแบบโป๊ะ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 มันจะทำให้คู่สนทนามันรู้สึกไม่สนุก อ่ะ มันไม่สนุกแล้วมันรู้สึกเบื่อ ทีนี้เขาก็เลยเงียบหายไปค่ะ ซึ่งในการถามในการคุยเอมเชื่อว่าทุกคนอยากรู้หมดแหละทำไมเธอถึงเลิกเธอนู่นนี่นั่นอะไรยังไง เคยคบคนไทยอะไรต่างๆ blah blah แต่คุณต้องทำให้เรื่องเล่าในการคุยกันณตอนนั้นน่ะมันสนุก มันมีการหยอดกัน มันมีเสียงหัวเราะ มันแบบสนุกไปอ่ะ เออ แล้วก็เว้นช่องให้เขารู้สึกเกรงใจคุณด้วย อย่าเล่นมากเกินไปแบบเนี้ย ผู้ชายจะรู้สึกชอบ จะรู้สึกอินนะคะ ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมนะ มันจะมีคอร์สที่โค้ชเอ็มจะเปิดหาแฟนฝรั่งคนโสดต้องมีคู่ โค้ชเชื่อได้เลยเนาะว่าคุณเรียนแล้วคุณจะประสบความสำเร็จแบบ 100%ในการมีแฟนฝรั่งจริงๆ เพราะความลับทั้งหมดจะอยู่ในนั้นหมดเลยค่ะ